ทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน นั่งลง
ขอบคุณครับคุณครู
นั่งลง วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องสระอู แต่ก่อนอื่นครูจะมีแบบทดสอบให้เราทำก่อน ทดสอบก่อนเรียน 5 ข้อ 5 คะแนน
โอ้ my god 5 ข้อ 5 คะแนน
คำชี้แจงให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงหนึ่งข้อ ให้เวลาทำ 5 นาที กาเลย จะกาหรือวงกลมก็ได้ โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะ โอเค แบบทดสอบก่อนเรียนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไป ต่อไปก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน ครูมีกิจกรรมฝึกสมอง ทดสอบการเคลื่อนไหวของเรา ทดสอบสมาธิก่อนเข้าเรียน เดี๋ยวจะมีเพลงให้ แล้วให้เราทำท่าทำจังหวะให้ไปพร้อมกับเพลง รอจังหวะ ต่อไป หมุน หมุน ตัวบน หมุน ตัวบน ฟังจังหวะ ฟังจังหวะ รอบสาม ตัวตั้ง ต่อไป หมุน ตัวบน ฟังรอบสี่ หมุน ตัวบน แตะ ตัวบน หมุน เราฝึกสมองฝึกสมาธิก่อนเข้าเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะนั่งตัวตรงๆต่อไปครูจะพาเข้าสู่บทเรียนบทเรียนเรื่องสระอู ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนครูมีเพลงมีเพลง สระอูลาบูบู มีเพลงสระอูลาบูบูให้เราครูจะเปิดให้ฟังแล้วให้เราร้องตาม ฟังนะ สามารถร้องตามเลยร้องตามได้
รู้จักไหม
มองลงแล้วลงไปไม่เจออะไรก็ขึ้นมา
สระอูสระอูลาบูลาบู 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 สระอูสระอูจำไว้นะลูก
เดี๋ยวจะมีรอบนึง นี่เป็นเพลงสระอูลาบู
สระอูลาบู รู้จักไหม
มองลงแล้วลงไป
ไม่เจออะไร
ก็ขึ้นมา
สระอูสระอูลาบูลาบู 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 สระอูสระอูจำไว้นะลูก
ในเพลงสระอูลาบูบูที่ครูนำมาให้เนี่ย เราพบคำที่มีสระอูเราพบคำว่าอะไรบ้าง
ออู ออูอู นออู ออูทู ทออูทูรออูดู รอเรียนรอบออูอูออูอูออูอูตอนพอแล้วออูอูอ่ะไปเอาบออูอูอ่ะ
คำแรกคือคำว่า มาดูทีละบรรทัด
ไอโนลู
คำว่าอะไรบูบูใช่ไหม
บู
คำที่หนึ่งคือบูบู
บูผมเลือกคำที่หนึ่งและบูบู
คำที่สองคำว่าอะไร รู้ คำที่สอง
เธอรู้ไหม
เธอรู้ บรรทัดที่สองบรรทัดที่สองคำว่าอะไรบ้างสระอูมีไหมบรรทัดที่สองมีไหม
คำว่าอะไรรออู
รออูบรรทัดที่สามมีไหมมีสระอูไหม
มีครับ
คำว่าอะไรบ้างห้ามซ้ำนะ
มันเอาแหละครู
ซ้ำใช่ไหม
ใช่
บูบูใช่ไหมได้แล้วเนาะบรรทัดที่สี่มีไหม
มีครับซ้ำกัน
คำที่สี่คำว่า ทู ทู คำที่ห้าคำว่าถู ทูกับถูคนละคำกันนะนี่อันนี้มีไม้โทอันนี้ไม่มี ต่อไปบรรทัดนี้มีไหม
มีครับ
มีคำว่าอะไรบ้างคำที่หก
มีคำว่าออูอูมีคำว่ารออูมีคำว่ารออู
อู รออูปูใช่ไหม รออูปู
อันที่
คำที่เจ็ดคำว่า ยู อยอูยูไหมเอก
แปด
แปด คำที่แปด มีไหม
นี่
คำว่า หนู
หออูหนู
หอนำนะ
หออูหนู
หอนอ
อูหนู
คำที่เราพบในเพลงสระอูลาบูบูเนี่ย มีแปดคำ คำที่หนึ่งคำว่า
บูบู บูบู
คำที่สอง
คำว่ารู
รู คำที่สาม ลออู ลู คำที่สี่คำว่า ทออู ถู ทออู ทู
ทออู ทู
คำที่ห้าคำว่า ทออู ทู ไม้เอก ไม้โท ถู คำที่หกคำว่า
ทออู ปู
ทออู ปู คำที่เจ็ด
อ
อย อู ยู ไม้เอก อยู่ คำที่แปด หอ นอ อู หนู คำว่าหนู โอเค อันนี้คือคำที่เราพบในเพลง สระอูเนี่ย สระอูเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาว
เสียงยาว
สระอูเสียงยาว สระอูเป็นสระเสียงยาว เขียนอยู่ข้างล่างพยัญชนะใช่ไหม เห็นไหม ดูแต่ละคำเนี่ย เขาเขียนอยู่ข้างบนหรือข้างล่างหรือข้างข้าง
ล่างครับ
ข้างล่าง สระอูเป็นสระที่เขียนอยู่ข้างล่างพยัญชนะใช่ไหม ถึงจะมี
ใช่ครับ
ถึงจะมีตัวสะกดสระอูก็จะอยู่ที่เดิม ไม่เปลี่ยนแปลง สระอูก็จะอยู่ที่เดิม เห็นไหม เหมือนคำว่าหนูเนี่ย สระอูก็จะอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม หอนออูหนู ปออูปู ยู อย อู ยู ไม้เอก อยู่ สระอูมันจะอยู่ข้างล่างตัวที่มันจะออกเสียง เนี่ย เหมือนหนูเนี่ย นอหนูจะเป็นตัวที่ออกเสียงคำนี้ มันก็เลยต้องอยู่ข้างล่างพยัญชนะตัวนี้ โอเค ต่อไปครูมีกิจกรรมให้เราออกมาหน้าห้องเรียน ทีละคน เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวนะ ครูจะมีสระให้ อันนี้คือสระอู นี่คือสระอูนะคะ ครูจะมีพยัญชนะให้เรา ครูจะมีพยัญชนะให้เรา แล้วให้เราออกมาเลือกพยัญชนะคนละหนึ่งตัว แล้วเอาไปผสมกับสระอู แล้วแต่งประโยคให้เพื่อนฟัง คนละหนึ่งประโยค เดี๋ยวครูจะสุ่มออกมานะ ครูจะสุ่มทีละคน เอาอาหลุย เอาเลือกหนึ่งตัว โอเค นี่คือสระอู
เอางูมาใส่ อ่านว่างออู
อ่านว่างออูงู โอเค แต่งประโยคคำว่างูให้เพื่อนฟัง อะไรดี วันนี้ผมเจอ
วันนี้ผมเจองู
โอเค ปรบมือให้เพื่อนค่ะ เพื่อนแต่งประโยคว่าอะไร เออวันนี้ฉันเจองูโอเคอ่ะไปเข้าที่ได้คนต่อไปตอมเลือกหนึ่งพยัญชนะนี่คือสระ
อู
เอา
ปอปลามาใส่
เอามาใส่
อ่านว่าปออูปู
อ่านว่า
ปออูปู
แต่งประโยคคำว่าครูให้เพื่อนฟัง
ปูนาฉันเห็น
แต่งประโยคคำว่าครูให้เพื่อนฟัง
ฉันเห็นปูอยู่นา
ผมใช่ไหมผมเห็นปูอยู่ในนาโอเคปรบมือให้เพื่อนค่ะ
สระอู เอาดอเด็กมาใส่ อ่านว่าดออูดู
อ่านว่าดออูดู
ฉันดูแล
โอ เคเอาแต่งประโยคคำว่าดูให้เพื่อนฟัง
ฉันดูแลพ่อแม่
เอาอะไรดีฉันดูทีวี เออฉันไปแต่งประโยคให้เพื่อนฟังฉัน
ดูทีวี
ฉันดูทีวีโอเคเอาตั้ง นี่คือสระ
อู
เอาใส่ตรงไหน
รอเรือมาใส่
เอาใส่ข้างบนถูกไหม
โลคะดู
นี่คือสระ
อู
เอาดอ
เรือมาใส่ อ่านว่ารออูดู
แต่งประโยคคำว่ารูให้เพื่อนฟัง เจอวันนี้ผมเจอรูปูก็ได้
วันนี้ผมเจอรูปูอยู่นี่ไง
เพื่อนแต่งประโยคว่าวันนี้ผมเจอรูปูมาสรุปบทเรียนวันนี้กันเลยนั่งตัวตรง ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สระอูเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาว
ยาว
เขียนอยู่ ตรงไหนของพยัญชนะ
พยัญชนะ
เขียนอยู่
ข้างล่างข้างล่าง
ล่างพยัญชนะใช่ไหมโอเค ถ้าเอาสมมติล่ะสมมติถ้ามีตัวสะกดสระอูจะอยู่ที่เดิมไหม
อยู่ที่เดิมครับ
อยู่ที่เดิมใช่ไหมมันไม่เคลื่อนที่ไปกับตัวสะกดใช่ไหม
ไม่ครับ
โอเค
อยู่กับตัวข้างหน้าสุด
ใช่ถูกต้อง ครูมี แบบทดสอบหลังเรียน5ข้อเหมือนเดิม
เก็บขา
ได้เลย ใบงานเรื่องสระอู มันจะมีอยู่4กิจกรรมนะคะที่ครูเตรียมมาให้ใบงานเนี่ยกิจกรรมที่1อ่านคำต่อไปนี้แล้ววงกลม มันจะมีอยู่8ข้อ ให้เราอ่านแต่ละคำที่ครูให้มาแล้ววงกลมคำที่มีสระอู กิจกรรมที่2ให้เราดูให้เราเติมคำให้สมบูรณ์ครูให้มาแค่พยัญชนะนะให้เราเลือกสระอูไปเติมว่าเราจะเติมอยู่ข้างล่างหรือตรงไหน กิจกรรมที่3ให้เราดูรูปภาพแล้วเขียนคำข้างๆเนี่ยอย่างเช่นข้อ1รูปอะไรงูให้เราเติมคำใส่ตรงนี้งออูงู ต่อไปกิจกรรมที่4ให้เรา แต่งประโยคเลือกคำที่มีสระอูหนึ่งคำเหมือนที่ครูให้ออกมาทำหน้าเชียร์ใช่ไหม นั่งดีนั่งดี อะไร กิจกรรมที่ 4 จะเป็นให้เราแต่งประโยคหนึ่งประโยคให้เราเลือกคำที่มีสระอูหนึ่งคำแล้วแต่งประโยคลงไปข้างล่างหนึ่งคำ หนึ่งคำหนึ่งประโยคโอเคนะ ชื่อเขียนข้างบนนะคะชื่อกับชั้นเขียนข้างบนอ่ะ เดี๋ยว โอเค